ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่ผมกุ้งดั้มซิ่งครับ คลิปนี้ก็กำลังเอารถไปส่งเจ้าของใหม่ครับ ของใหม่ ต้องจากต้องลากันแล้ว แต่ไม่พรือ อยู่เก๋ๆ กัน ไปไม่ไกลครับ ไปอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณสัก 5 โลได้มั้ง ไปอยู่ไปไม่ไกล ไปอยู่ไหนวะ อีกคนหนึ่ง ตัวแรงเมืองตรัง ปิดตำนานล็อกกี้ ตัวแรงเมืองตรัง รอ แต่เดี๋ยวรอชมครับ ว่าผมไปส่งรถที่ไหน ก็ใกล้ครับ เพราะว่าเจ้าของใหม่ผมก็รู้จักนิดกัน <laughs> ผมเคยไปถ่ายคลิปรถแกแล้วกัน แล้วก็รถแกที่ผ่านๆ มา ผมก็ขายให้แกไป ไปห่างจากนี้ไปประมาณสัก 4-5 โลได้ ของแต่ง อุปกรณ์แต่งเลย ผมไม่ถอดออกเลยครับ เพราะว่าแกไม่ถอด ผมขอแล้วแกไม่ให้ แกว่าไม่ต้องถอด <coughs> เรื่องว่าติดเรือต่อกับแตรนี่เตียว <laughs> เรื่องว่าเตียว เอาต่อกับเอาแตรนี่ <coughs> เราก็ไม่รู้อีแหลงพรือมา แต่ก็ต้องขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา 2 ปีกว่า ต่อไปก็ไปอยู่ที่นู่นก็งานมันจะเบาหวา มันจะไม่หนัก ซึ่งก็มีที่จอดที่ไร มีโรงมีไรเรียบร้อยที่นู่น คืองานมันเบาหวา <coughs> คืองานไม่ได้วิ่งทุกวัน ไม่ได้บู๊เหมือนของเรา ไม่ได้บู๊เหมือนของเราครับ คือไปอยู่บายหวา อยู่แก แต่ก็ล้อว่านี่ แกบอกแกไปทำ หัวเก๋งไปทำใหม่นี่ครับ หัวเก๋งแกทำใหม่นี่ ล้อว่านี่นี่ ไม่รู้แหลงไร แหลงไม่ออกพี่น้อง แหลงไม่ออก นึกไว้ก็เดี๋ยวลืมไปแล้ว ไว้แหลงไร <laughs> ใจหาย ไม่นึกว่าลงขาย 2-3 วันไหวไปแล้ว ไม่นึกว่าอีเร็วมัน ก็จบเบียดรถเลยอันนี้ ไม่นึกว่าอีเร็วขนาดนั้น นี่ผมกำลังอีขับไปส่งให้เขา ไม่รู้แหลงอะไรแล้ว ลืมไปแล้ว อ๋อ หลายคนถามมาว่าแล้วเขาขายรถแล้วผมไปขับไหน ผมก็ขับนี่ครับ ยังอยู่นี่เลย ผมก็อยู่ที่นี่ครับ FC ว่า แต่เนี่ยผมไปไหน ผมก็อยู่นี่นะ ผมทำไมอื่นแล้วเลย ทำไมอื่นแล้ว เดี๋ยวก็เอาคันขาวนี้ไปขับแทนอาจารย์ก่อน อาจารย์เขาไปวิ่งไงก็บ่หลัก ถึงเอาคันขาวนี้ไปขับแทนก่อน ผมก็ยังอยู่นี่นะครับ ผมไม่ใช่ไปไหน ไม่รู้ไปไหน <laughs> เก้หลังช้างอยู่ เงี้ยไปลงเข้หลังหมาหรือ <laughs> ต้องเข้หลังช้างเลย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปส่งรถกันดีกว่าพี่น้อง FC ไปส่งรถกันวะ เนี่ยกำลังออก เกียร์อะไรแล้ววะ ตี 72 ไปส่งแป๊บเดียวตรงนี้ ไม่ได้ครึ่งชั่วโมง ไป ไป FC ไปกัน เอาเลิก เอาเลิกก็ใช่ ไปแล้วครับ ขับครั้งสุดท้ายครับ พอต่อไปเราไม่ได้ขับเลยคันนี้ <laughs> แต่ไม่แน่ สักวันบางทีมันก็เวียนไปเวียนมารถ มันก็วนเวียนกันอยู่ แต่คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของคันนี้นะวะ ปิดตำนาน <laughs> ขับครั้งสุดท้าย ก่อนเขาอีไปอยู่กับเจ้าของใหม่ เราก็อีกลับมาทำหน้าที่เดิมของเรา เรียกว่าแกมาแลรถ ไม่ใช่แกมาแลนะ แต่ว่าผม ซึ่งก็คุยกันเรื่องหารถ แต่ว่าแกขายคันนู้นไปแล้ว ซึ่งแกหารถ ซึ่งว่ารถก็ตรงมาก็ลุยเรื่องว่า แต่ว่ามันอยู่ไกลๆ แกขี้คร้านไป ซึ่งว่าผมว่าคันนี้เป็นของผมนี่ สนอบหรือ ก็แกว่า เดี๋ยวแกเข้าไปที่กองสต็อกได้ ที่เรียกว่า ซึ่งอันเรียกว่ามันเป็นกองสต็อกได้ ซึ่งเอาไปให้แกแล แกแลไปแลมาแล แกลองรถสองสามเกียร์ ก็ตกลงเอา ไม่เรื่องมาก นั่นแหละคนซื้อจริงคือไม่เรื่องมาก ปุ๊บปั๊บคือเอาเลย รถใช้งานทุกวันก็ เราก็ซ่อมถึง ไม่ใช่เราไม่ถึง เราใช้งานหนักก็เราซ่อมถึง เราซ่อมอยู่อัน ไม่ใช่นั่นที่อะ เราก็ซ่อมโอเครถ อันนี้แกลองขับ แต่ว่าก็แกจ่ายเบี้ยเลย เรียกง่ายว่าจ่ายเบี้ยเลย ก็แกเอาเหล็กว่านู่น แต่ว่าเราก็วิ่งงานก่อนเหล็กว่า เราเนี่ยหมายว่าเจ้า คันนี้ตั้งราคาไป 60 ต่อรอง 600,000 ต่อรองกันพี่น้อง แต่จบไปเลย 50 กว่า 50 กว่า อย่าตามมา 50 เท่าใดนะ ผมบอกได้จะมา 50 กว่าครับ หลังจากนั้นผมบอกไม่ได้เลยว่า 50 เท่าใด 50 กว่า ต่อรองได้ไม่มากครับ ต่อรองได้ไม่มาก <laughs> แต่ปัญหาการหน้ามาแต่ไกลวะ <laughs> หยอก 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 นี่เรามาถึงหน้าเลี้ยงอ่องเลยครับ เดี๋ยวไปเลย รถจะไปอยู่ไหนกันนี่ อยู่เก๋ๆ ครับ อยู่ไม่ไกลนั่นเนี่ยว่าก็แค่ต่ำพวกเก่งกับไม่เม็ด บ่อล้อว่าเดิม เดี๋ยวผมก็มาใต้เลย ว่ามันล้อขนาดไหน เราคนเดียววันนี้แกชอบแต่งรถกัน แกชอบวิว แกชอบแต่งกัน ซึ่งกันรถกันของผมมันกันไหมนะ ก็ซื้อมาแล้ว นะว่าก็ซื้อมาแล้ว แต่ว่ายังเปิดไม่ได้ตอนนี้ ก็ยังไม่อนุญาตให้ถ่ายคลิปครับ ยังเปิดตัวไม่ได้ ก็ซื้อมาแล้วรถกันของผมมันนะ คือยังเปิดตัวไม่ได้ เราก็อยากเปิดนี่ แต่เปิดไม่ได้ที่ ไอ้แต่เรื่องก่อนนะว่า ผมว่าลบใหม่ ลบจอกแจ๊กกลางๆ กับกัน 9 วันก่อน ซึ่งนะว่าหมูตะวายก็มันไล่กัน รถไม่รู้วายไปไหน มากเร่ง ซึ่งคนขับมันก็ไม่รับแล้ว คนขับมันก็ไม่เอาแล้ว ก็ตาที่มีอยู่ครับ ก็ไม่รับไปแล้ว ตอนนี้ก็เจ็บปวดแล้วเรื่องวะ <laughs> มาเด็ดๆ ไปกันคน <laughs> ลาดรถผมมาหลังเพื่อน เด็ดว่าเพื่อนนี่แหละ จะบอกว่าเพื่อน <laughs> แต่รถผมไม่กันไม่นุ่มไม่เจอมาเตียนกันนี่เขาก็ไม่ปล่อยกันไหม อันนี้เขาคือปล่อยได้ก็ปล่อยก่อน ผมยังมีสำรองเลย รถไอ้ตรงที่กันเก้าผมยังมีสำรองเลย ซึ่งกันของผมมันยังไม่ได้ตีรถ ยังไม่ได้ตี ไปทำดำอยู่ ถึงตลาดรำปูราแล้วพี่น้อง นี่บอกกากาแล้วนะ นี่มาถึงแล้วรำราแล้ว รถมาอยู่ปลานี้เลยครับ อยู่ที่รำรานี่ ห่างจากโรงเต็งมาประมาณสัก 5 โลได้ เราใช้งานทุกวันนี้รถก็เห็นกับเขานั้นเลยเราเรื่องซ่อมก็เรา ซ่อมอยู่อันหน่วยรถเราเช็คอยู่อัน เราซ่อมทุกทีผมก็ ลงคลิปทุกทีเลยคือว่า เรา ไอ้ก็ได้ยินแล้วว่าทำได้มังกี่ติ้ง ผมถือว่าผมก็กับหยาบเลยไม่หยาบว่าอย่างเหี่ยวอย่างเหี่ยวกับหยาบว่าอย่างใกล้ได้ก็แก <laughs> ผมหรือใกล้ไม่ได้ผมไม่ใหญ่ยาบมันแก ผมถือว่าอย่างเหี่ยวแก หยาบรุดเบอร์เลยแกยังใกล้ได้รถแก แกจัดเลยเราหยาบได้แต่เราต้องซ่อมให้เต็มครับถ้าเราซ่อมเต็มเราหยาบได้รถนะ แต่ถ้าว่ารถแต่ว่าซ่อมไม่เต็มคือลาน หยาบกำปังนี่ แต่ของอย่างเหี่ยวเห็นไหมแกรถแกไม่ปังดูแกซ่อมเต็มมา แกจัดเต็มเลยเรื่องซ่อมมัน แกแย่แต่ไหนก็ไม่ปัง รถแกซ่อมเต็ม นี่ก็ผมตาเล็ก โอ๊ตเป็นบางเวลาเพราะว่าแต่หน้านักๆกันบางทีถ้าเราไม่โอ๊ตมันไม่ปล่อยรถ มันต้องโอ๊ตแรงมาหน่อยๆ เมื่อวานจากกล้องเดิมอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวเรากลับไปให้โรงรถเลยนะ กลับไปไหว้โรงรถเลย รถไฟเลี้ยวไปก่อน อันนี้บ้านจากกล้องเดิมอยู่ ตาใจ แต่ไม่บอกหลังไหน ให้รู้ว่าอยู่ตาใจ เราบีบแตรว่าเรามาแล้วนะมารับกัน <laughs> เดี๋ยวแกไปลงผมจังหวะตัวเดียว บีบแตรแกมาตรงมารับผมเลยไปตรงเตบ้านตะแก ที่ทางเข้าวัดอัมพุราครับ ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณแม่ยานางขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างกับรถคันนี้ ขอบคุณหลายๆสิ่งที่บ้านมา ขอบคุณที่ให้ผมได้ ฟื้นขึ้นรบ จากลำบาก จนตรอกที่สุด ได้มีอยู่มีกินทุกวัน ได้ร่างรถกับเพื่อนขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมาก แต่ก็เราไม่ใช่ว่าอีปนูปนีคือว่าเรียบร้อยคือว่า มันก็แก่แล้วนะคือเราอยากให้มาอยู่แต่งานเบาๆดีว่าที่มีโรงรถ สบายสบายว่าที่เรา คือไอ้ว่าไม่ค่อยทันเพื่อนนั้นวิ่ง <coughs> มันแก่มากเลยกัน รถคันนี้ครับ แก่มากแล้ว ต้องมาไว้เลยเขาไม่หยาบ ไม่วิ่งมาก ไม่ทำเที่ยวเหมือนเรา มาไว้เลยเขาทำมันเรื่อยๆ คันนี้ถ้าว่าทำมันเบาๆ ไว้เรื่อยๆ พี่น้อง ไม่ใช่ต้องรอบมากนี่ ไม่ใช่ต้องรอบมันแต่เลย รถไม่ใช่ว่าเราพูดถึงไม่ใช่ว่ามันนี่จุกจิกกันแต่ใดกัน แต่ว่าเราไม่บู๊มันมากกันนะ เราไม่โหดมันนั้น ไม่ใช่มันนี่หนักแต่เลยกันนี่รถนั้น แต่นี่ก็เราแต่ว่าอะไร รอบนั้นรอบนี้คือโหดเกิน แบกเกิน <laughs> ยังไงอะ แบกเกินพี่น้อง ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว ลงไปเปิดตู้ก่อน นี่ครับ ถึงแล้ว ถึงแล้ว เดี๋ยวผมลงไปเปิดตู้ก่อน โอเค รถไถก็ใกล้เลยนะคันนี้ ก็อีเหมาอยู่ ตอนนี้ผมหารถไถ 9540 อยู่ครับ 9540 ผมหารถไถ 9540 อยู่ เข้าโรงเลยพี่น้อง เข้าโรงเลย ได้อยู่ในโรงเลยครับ รอบนี้ เข้าโรงเลย โอเค โอเคครับ โอเค แทรกเตอร์คันที่มีทะเบียนครับ อย่าลืมกดสามช่าพี่น้อง โอเค ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว ต่อไปนี้เราไม่ได้อยู่แห่งเดียวกันแล้ว เราพามาส่งถึงที่แล้วครับ จอดในโรง โอเคครับ คลิปนี้ บายบายครับผม เราพามาส่งถึงที่แล้ว มันก็ใจหายอีกนิดครับ คือผมขับมาก็ 2 ปีเหลือคันนี้ ไว้สามหนแล้วแต่ว่าไว้ 3 ปี พอผมมาขับเดือนพฤศจิกาวันแรกเลย เดือนพฤศจิกา วันที่ 1 เลยมาขับเดือนพฤศจิกา ผมอยู่มา 2 ปีว่าไว้สามหนเลยคันนี้ คันนี้ขายแล้วเห็นว่า เขามัดจำแล้ว ไม่รู้เขามาเอาตัวไหน ไปอยู่กับแถวกะปัง ตอนนี้ผมหาไอ้ 9540 อยู่นะครับ 9540 ผมหา 9540 อยู่ ถ้าใครมี 9540 ก็โวมาบอกสักเดียวนะ อยู่ที่นี่แกใช้งานไม่หนัก มันไม่ใช่มีงานทุกวัน แกไปรับงานเฉพาะเวลาแกนั้นนี่ ตอนดิน จะเป็นงานตอนดินมาก ต้นมากก็แก อันนู้นอันนี้ คิดอุ้ยไม่มากมันก็เรา แล้วก็ไม่แบกมันก็เรา คืองานไม่หนัก ทีนี้งานไม่หนัก รถคันนู้นที่ว่าร็อกกี้ต้อง พี่น้องจำได้ไหม ร็อกกี้คันเครื่อง 2 4 204 เครื่อง 207 นั้น ผมขายไปให้แกกันนะ อยู่พังงานู่น รถตอนนี้ รถอยู่พังงา ถึงอันนี้ขายคันนู้นมาเลยก็แกมาเอาคันนี้ ไอ้นู้นกินน้ำมันมาตอนดินนั้น เครื่อง 207 มันกินน้ำมัน แต่อันนี้ถ้าว่ามาตอนดินนั้นประหยัดมัน แต่ถ้าออกหลังเดินนั้น แกได้กันเนี่ย ถ้าวิ่งหลังเดินมันเรา แต่ถ้าวิ่งแบบว่าคันเดียวนะ วิ่งเรื่อยๆ ไม่ใช่พรือมัน แต่นี่เราวิ่งหลายๆ คันมันรอบกันเปื้อนแซงตามเดียวนี่มันก็ไม่ไหว เราต้องกดอยู่แล้ว ก็มันกินนั่นแหละ ทีนี้แกมาใช้งานแบบนี้ประหยัดน้ำมันนั้น แต่ถ้าตัวแกได้ไปทำหัวฉีดกับปั๊มใหม่นั้น ประหยัดกว่านี้เลยแหละ วิ่งกว่านี้เลยรถนั้น โอเค ถึงขวางแล้ว คลิปนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ